สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอรีวิววัตถุมงคลนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะพา มาชมเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมกันซะหน่อยนะครับจากที่ผมไม่ ค่อยเอามา รีวิว นะครับ รุ่นล่าสุดนะที่ผมได้ ได้ได้เอามาก็คือจะเป็นรุ่น กองบุญสิบล้านนะครับ เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับกองบุญสิบล้านนั่นคือรุ่นสุดท้ายนะครับช่วงประมาณกลางปีนะครับหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เอามาอีกเลยนะแต่รุ่นนี้นะครับออกปีหกสี่หลายๆท่านคงจะ รู้จักกันนะครับนี่รุ่นนี้นะครับที่สร้างพระองค์ใหญ่นะครับเป็นรุ่นเจริญพรกลางนะครับ นี่ แท้ทันนะครับสวยต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผมก็เหลืออยู่แค่นี้แล้วนะครับหกเหรียญเดี๋ยวผมจะพามาชมแต่ละเหรียญกันว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับแต่ความรู้สึกผมนะ เจริญพรกลางผมว่าสวยอีกรุ่นหนึ่งเลยแหละนะครับถ้าติดลำดับนี่ก็ก็ได้ติดลำดับนะผมพูดได้เต็มปากเลยคือ ยังไงก็ต้องติดลำดับนะลำดับที่เป็นพระนิยมของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับนี่ นี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูผมว่าสวยมากนะครับ ตอนแรกผม เหลือ ตอนแรกผมมีค่อนข้างเยอะเลยแหละนะแต่พอค้นหาดูนะครับเหลือหกเหรียญเอง นะครับเหลือแค่หกเหรียญเองตอนแรกผมก็มีอยู่หลายหลายสิบเหรียญนะนะ เจริญพรกลางนะครับ สร้างพระองค์ใหญ่ นะครับเป็นดำริของหลวงพ่อเลยนะครับ นี่ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่หลวงพ่อได้สร้างเอาไว้นะครับให้กับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับได้บูชา นะครับเพื่อรำลึกถึง หลวงพ่อนะครับ ก็ตอนนี้ที่เป็นหลวงพ่อพัดผมก็มีไม่กี่รุ่นแล้วเดี๋ยวผมจะทยอยเอามารีวิวกันนะครับกองบุญสิบล้านนี่ผมอยากจะมาเปิดมากเลยนะครับเป็นรุ่นที่หลวงหลวงพ่อพัดนะครับตั้งใจปลูกเสกให้หลายวาระมากนะครับน่าจะรวมๆสิบวาระเลยนะกองบุญสิบล้านคือรุ่นสุดท้ายนะครับผมคือรุ่นคือรุ่นสุดท้ายที่ เอ่อเป็นดำริของหลวงพ่อ เอ่อ ที่ได้เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เจริญพรกลางนะครับวันนี้จะให้ชมเจริญพรกลางกันก่อนนะครับ อี พี ถัดไปเดี๋ยวมีแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะทยอยเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับนี่เห็นไหมตอกมอม้าปอปลานะครับ ซึ่ง รุ่นนี้ก็ผู้จัดสร้างก็จะเป็นคุณป๋องสุพรรณการันตีนะ เป็นผู้จัดสร้างนะครับ แต่ผู้ที่ดำริให้จัดสร้างคือหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับ สวยเลยนะครับนี่ นี่นะครับที่ผมเก็บเอาไว้นะครับ นี่นะครับ คมชัดมากนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมมองดูว่า สวยนะครับ นี่ผมก็ไปเลี่ยมกรอบเก็บผิวนะครับ ออกแบบลุ้งๆเลยนะ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับสวยงามมาก ท่านใดสนใจนะ เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ อาจจะไม่ปล่อยหมดนะอาจจะแบ่งสักประมาณจะแบ่ง ให้สัก ห้าเหรียญนะครับจะแบ่งให้สักห้าเหรียญนะครับเหรียญหนึ่งผมว่าจะ เก็บไว้นะครับ นี่ เห็นหลายๆท่านนะครับสอบถามกันมาเยอะมากเลยนะครับว่ามีหลวงพ่อพัฒน์ รุ่นอะไรบ้างนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะทยอย มารีวิวให้ให้ชมกันนะครับนี่ สวยมากนะครับ เจริญพร(กลาง) นะครับ เนื้อทองแดงมันปู ก็เป็นเนื้อที่ นิยมกันนะครับเป็นเนื้อที่นิยมเลยนะเนื้อทองแดงมันปูเนี่ย นะครับเนื้อทองแดงมันปูเนื้อทองแดงลมดำนะครับ เป็นเนื้อล่างที่นิยมนะครับ นี่ รู้สึกว่าจะแพงกว่าเนื้อกลางนะเนื้อกลางก็จะเป็นอัลปาก้านะครับรู้สึกว่าจะแพงกว่าอัลปาก้า นะครับ คือสวยมากนะครับสวยงามมากนะครับ อ่ะท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามมาได้นะครับอะไรที่แบ่งได้ผมแบ่งให้นะครับอันนี้ก็เป็น พี่ พี เอฟ ซี อยากให้รีวิวนะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์เอ๊ะว่าอ้ายพาเพลินเหลือเนื้อเหลือรุ่นอะไรบ้างเหลือเนื้ออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะทยอย เอามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ผมก็เก็บไว้เยอะเหมือนกันนะครับหลวงพ่อพัฒน์ นะครับแต่ก็เก็บรุ่นละสองเหรียญสามเหรียญนะครับ บางรุ่นผมก็ไม่ได้ปล่อย นะครับบางรุ่นผมก็ถ้าเกิดว่ามีเนี่ยค้นหาเจอเนี่ย หกเหรียญนะครับผมก็จะแบ่งเท่าที่ผมแบ่งให้ได้นะครับก็ให้สิทธิ์ท่านที่ติดต่อมาในช่องทางไลน์ก่อนหรือ ช่องการทางโทรก็ได้นะครับโทรก็ได้แอดไลน์ก็ได้นะครับแต่จะให้สิทธิ์ท่านที่พร้อมบูชาก่อนเท่านั้นนะครับ นะก็มีอยู่ประมาณนี้ นะครับเลี่ยมกรอบให้อย่างดีนะครับท่านเอาไปก็สามารถไปแขวนขึ้นคอได้เลยนะครับนี่ เพราะว่าผมเลี่ยมให้เรียบร้อยนะครับกันน้ำกันอากาศนะครับ นี่ โอเคครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาด อี พี ใหม่นะครับ อี พี ต่อไปจะเป็นรุ่นอะไรนะครับเดี๋ยวมารับชมกันนะครับสำหรับวันนี้อ้ายพาเพลินก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ